มีคนตั้งคำถามเมื่อปีที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบหกสิบว่าทำไมคนไทยรักในหลวงรู้ไหม ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งตอบว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ให้ คำนี้ เป็นผู้ให้ เราทั้งหลายเป็นผู้ให้ได้ไหม มีอะไรให้สิ่งนั้น ไม่ใช่ว่ายากจนมากเลยท่านวบอกว่าเป็นผู้ให้เอาละ ฉันจะหาเงินที่ไหนมาให้ดี ทำงานมาแทบล้มแทบตายได้มาร้อยหนึ่งบริจาคหมดเลยเป็นผู้ให้อย่างนี้ไหวไหม ไม่ได้นะคุณโยมจะให้คนอื่นยืมเงินในกระเป๋าต้องมีเงิน จะให้ความสุขคนอื่นใจตัวเองต้องสุข จะให้อะไรกับคนอื่นตัวเองต้องมีก่อน แต่ไม่จำเป็นต้องมีจนล้นถึงจะให้นะ ในการเป็นผู้ให้ให้เราทำตัวเหมือนพระโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็นเป็นเป็นสัตว์ เป็นสุนัขเป็นกระต่าย เป็นงู เป็นโคเป็นวัวเป็นควาย แต่พระโพธิสัตว์ก็ทำประโยชน์อย่างพระโพธิสัตว์นะ นั่นก็คือถ้าเกิดเป็นกระต่ายก็ช่วยก็ช่วยช่วยชีวิตสัตว์อื่นเหมือนที่กระต่ายควรจะช่วย เกิดเป็นหนูก็ไปช่วยราชสีห์อย่างที่หนูควรจะช่วย เกิดเป็นนกก็ช่วยอย่างที่นกควรจะช่วย ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นนกแต่อยากจะช่วยคนอื่นเหมือนอย่างที่ช้างอยากจะช่วย นั่นทำเกินศักยภาพของตัวเอง ในการเป็นผู้ให้ คำว่าให้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้วัตถุอย่างเดียวให้อะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยการให้อย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ให้โอกาส ตรงนี้เรามองข้ามไป คุณโยมอย่าลืมให้โอกาสนะ ให้โอกาสกับลูก ให้เขาได้ชี้แจงต่อพ่อแม่ในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปให้เขาได้กลับเนื้อกลับตัว ให้โอกาสกับสามีที่เผลอใจไปรับสงเคราะห์กิ๊ก ให้เขาได้ตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่อ่าคืออย่าเพิ่งไปยิงกันเลย ให้โอกาสเขา ใช่ไหม แต่อย่าให้บ่อยนะ แต่ถ้าให้บ่อยเนี่ยอาตมาว่ามันเกินขอบเขตของธรรมะจะช่วยแล้ว อันนี้โอกาสเนี่ยคุณโยมคุณโยมถ้ามีคนลำบากยากเข็ญในเรื่องโอกาสคุณโยมอยู่ในฐานะจะให้โอกาสก็ให้โอกาสได้นะ ถ้ามีเงินก็ให้เงินมีวัตถุก็ให้วัตถุมีน้ำใจก็ให้น้ำใจมีข้าวของก็ให้ข้าวของมีความรู้ก็ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน เพราะฉะนั้นโลกของการให้มันกว้างขวางเหลือเกิน แต่คนไทยนี่ใจแคบนะนึกถึงการให้ โอ้ย ดิฉันไม่ได้ให้อะไรมานานแล้วทำไมเพราะว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีแน่ นอกจากไม่ให้แล้วเนี่ยยังจะหาเรื่องรัฐมนตรีคลังนะ พูดถึงระบบเศรษฐกิจเลยนะ อันนี้แท้ที่จริงการให้เนี่ยอะไรก็ได้เรามีอะไรเราก็ให้สิ่งนั้นแต่ตัวเองต้องไม่เดือดร้อน และการให้นั้นต้องเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจจริงๆอย่าไปฉกชิงวิ่งราวมาให้ ให้เกิดขึ้นจากน้ำใสใจจริงอันบริสุทธิ์ เมื่อเราได้เป็นผู้ให้ บางครั้งมันไม่เห็นผลทันทีนะ มันไม่ทันที อาตมาภาพเคยอ่านเรื่องหนึ่งที่ เอ่อเป็นหนังสือที่ต่างประเทศนะดีมากๆชื่อ Love and Share ก็บอกว่ามีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง วันหนึ่งเขาเขาเดินลงจากธนาคารมองเห็นเด็กคนหนึ่ง ขัด ขัดพื้นขัดขั้นบันไดของธนาคาร เขาก็ยืนดู เด็กคนนี้มี สีหน้าและแววตาที่มุ่งมั่นมาก เขาก็เลยเรียกมาว่าหนู หนูกำลังทำอะไร เด็กคนนั้นบอกว่าผมกำลังทำงานเพราะผมหวังว่าผมจะเรียนต่อให้สูงที่สุดครับท่าน มหาเศรษฐีคนนี้บอกว่ามา เธอตั้งใจทำงานมากแทนที่เธอจะไปฉกชิงวิ่งราวเพื่อให้ได้เงินแต่เธอมาทำงานเพื่อให้งานนั้นนำมาซึ่งเงินฉันชอบนิสัยเธอนะ ฉันจะให้ทุนเธอ แต่ขออย่างนะ ให้เธอเรียนให้จบแล้วเป็นคนดีให้ได้ ถ้าเธอเรียนจบแล้ววันหนึ่งเมื่อตั้งตัวได้ ขอให้เธอให้ทุนการศึกษากับเด็กคนต่อไป แล้วให้ทำเหมือนฉันนะ ทำดีแล้วให้ลืมเสียอย่าประกาศชื่อฉัน เศรษฐีคนนี้เอาเด็กคนนั้นมาอุปการะ จนกระทั่งวันหนึ่งเด็กคนนี้เรียนจบด็อกเตอร์กลายเป็นนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกอยู่ที่สหรัฐอเมริกาณเวลานี้นักเศรษฐศาสตร์คนนี้ก็ตั้งมูลนิธิเหมือนบิลเกตส์นะ ให้ทุนการศึกษาคนทั่วโลกแต่ ขอปิดทองหลังพระเงียบๆ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ จากเด็กด้อยโอกาสคนหนึ่งทำงานขัดฟุตบาทขัดพื้นบันได และพอมีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งให้โอกาสเขาเขาได้ได้เล่าเรียนจบการศึกษาระดับด็อกเตอร์ได้งานที่ดีทำเด็กหนึ่งคนคนนี้ ตั้งมูลนิธิให้การศึกษาเด็กในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกณเวลานี้มากกว่าพันคน เห็นไหม กลายเป็นว่าเด็กได้โอกาสกว่าพันคนทั่วโลกได้รับอานิสงส์จาก การให้ของเขาอีก และการให้ของเขาเริ่มมาจากไหนเริ่มมาจากผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ ตายไปแล้วด้วย เห็นไหมวันนี้คือการให้มันจะมีปาฏิหาริย์อย่างนี้ถ้าเรามีแล้วเราให้ปาฏิหาริย์มันจะขยายไปขยายไปขยายไป ยิ่งให้จะยิ่งได้ เหมือนกับว่าเรามีมีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง คุณโยมในห้องนี้ร้อยคน มีเทียนเปล่าอยู่ในมือมาจุดเทียนที่อาตมา แสงเทียนที่อาตมานอกจากไม่หมดแล้ว มันยังไปอยู่ที่เทียนของคุณโยมทุกคนด้วย เห็นไหมแล้วห้องนี้ก็จะสว่างไปด้วยดวงเทียนอย่างพรึบเลยนะทั่วทั้งห้อง ตรงกันข้ามถ้าอาตมาหวงแสงเทียนไม่ยอมให้ใครมาจุดเทียนเลยพอเทียนเริ่มอาตมาดับ มันดับไปพร้อมกับอาตมาใช่ไหม แต่พออาตมาไม่หวงแสงเทียนเนี่ยคุณโยมช่วยกันจุดแล้วก็ต่อเทียนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเทียนหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มมาวางเรียงกันสิบเล่มนะ ก็มีรัศมีทำความสว่างได้ไม่น้อยกว่าดวงไฟหนึ่งดวงแล้ว ทีนี้ถ้าดวงเทียนมันมากกว่านั้นล่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล่ะ เราก็จะมีแสงสว่างมากมายเหลือเกิน ในเรื่องนี้ฉันใดในเรื่องการให้ก็เช่นนั้น บางครั้งเราให้กับคนคนเดียว แต่คนคนนั้นประทับใจในการให้ของเราไปให้กับคนอื่น แล้วลูกคลื่นแห่งการให้ ได้ เลื่อนไหลต่อกันไปต่อกันไปเป็นคลื่นแห่งการให้ ให้ที่อเมริกา มีคนประทับใจที่อเมริกา แล้วให้ต่อๆกันมาทะลุทะลวงถึงประเทศไทย ประเทศไทยให้ทะลุทะลวงไปถึงซาราเจโวถึงแบกแดดถึงเกาหลีเหนือถึงเอธิโอเปีย เห็นไหม ในเมื่อเราให้กันให้กันให้กันอย่างนี้โลกร่มเย็นเป็นสุขไหมสุขมากนะ เมื่อเร็วๆนี้อาตมาภาพไปดูพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองที่จังหวัดกาญจนบุรีหลวงพ่อท่าน รู้จักกับฝรั่งมากมายฝรั่งที่มาเป็นเชลยอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็พาอาตมาไปที่ออสเตรเลียไปเจอท่านหลอดคนหนึ่งซึ่งมาเป็นนายทหารเสนารักษ์ในสงคราม กลับไปที่ออสเตรเลียเขาให้ท่านเป็นท่านหลอดนะแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ให้ด้วย หลวงพ่อท่านเล่าว่าในสงครามโลกครั้งนั้นนะ ตอนที่ญี่ปุ่นแพ้สงคราม ทหารเชลยต่างชาติขึ้นเรือกลับไปในเรือนั้น ไม่มีอะไรเลยมีแต่เรือเปล่าๆกับน้ำ แต่ชาวบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ แถวริมแม่น้ำแควที่เขาสร้างสะพานไว้นะ สงสารเชลยศึกเหล่านั้นที่เป็นชาวอเมริกันชาวเนเธอร์แลนด์ชาวออสเตรเลีย รวบรวมข้าวปลาอาหารได้ข้าวสารนะ ประมาณสิบกว่ากระสอบเกลืออีกหลายถัง แล้วก็เนื้อย่างอีก หลายห่อมอบให้กับทหารเหล่านั้น ขึ้นเรือไป หลายปีผ่านไปนายทหารเหล่านั้นกลับไปที่บ้านของตัวเองได้เป็นฮีโร่ในสงคราม ได้เป็นคนที่ติด เหรียญตราเป็นคนของประเทศเป็นคนของโลกบางคนได้เป็นท่านเซอร์ท่านหลอด ท่านเซอร์ท่านหลอดเหล่านี้ทุกทุกปี กลับมาที่จังหวัดกาญจนบุรีมาเงียบๆมาทำไม มาแต่ละทีนะ ขนข้าวปลาอาหารจากประเทศของเขามาบางทีหนึ่งมาครั้งหนึ่งได้ก็เช่าเครื่องบินมาแล้วตรงไปที่เมืองกาญ ข้าวสารสิบกระสอบเนื้อย่างไม่กี่ห่อ เกลือ อยู่ในกระทอ นิดๆหน่อยๆที่ให้ทหารเหล่านั้นไป งอกงามกลับมาเป็นข้าวปลาอาหารเลี้ยงชาวบ้านแถวนั้นอยู่จนทุกวันนี้ แล้วมีฝรั่งหลายคนที่มาขอรับอุปการะลูกหลานชาวบ้านแถวนั้นไปเรียนต่อในเมืองนอกเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วก็หลายคน ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย คนเหล่านั้นแบบนี้หลายคนก็ยังมีชีวิตอยู่ตัวหลวงพ่อเองก็ยังอยู่ คุณโยมคิดดูซิว่า ข้าวปลาอาหารที่คนไทยแถวนั้นให้ครับฝรั่งเหล่านี้กลับไปใช่ไหม ข้าวสารสิบกระสอบ ถ้าเขากินกันเองใช่ไหม ตอนนี้ผ่านมากี่ปีแล้วสงครามโลกกว่าห้าสิบปีมันก็หมดไปแล้วนะไม่มีความหมายเลย แต่พอไปแบ่งให้ฝรั่งเขารอดชีวิตกลับไปเนี่ยเขาใช้ในเรือใช่ไหม เขากลับมาให้ทุนการศึกษา กลายเป็นเป็นพี่เป็นน้องทางธรรมกันไปเลยนี่แหละปาฏิหาริย์แห่งการให้ ที่ไม่ใช่เรื่องของอุดมคติเท่านั้นแต่เป็นเรื่องจริงที่หยิบจับสัมผัสได้จริง อันนี้ก็เป็นสมการแห่งความสุขประการที่หนึ่งสันโดษคือรู้จักพอ ประการที่สอง ประโยชน์ใช่ไหม ประการที่สามประหยัดประการที่สี่เป็นผู้ให้ แล้วก็ประการที่ห้าใช่ไหมฝึกใจให้ตื่นรู้นี่เรื่องสำคัญ หลายท่านที่นี้เคยปฏิบัติธรรม หลายท่านก็เป็นศิษย์มีครู เรื่องนี้สำคัญนะคือเรื่องฝึกใจให้ตื่นรู้ ฝึกใจให้ตื่นรู้ฝึกยังไง ก็คือให้เรามีสติรู้เนื้อรู้ตัว คนโบราณเนี่ยเวลาลูกหลานจะไปไหน เรียกลูกหลานมาใกล้ๆลูบหัวนะ ลูกทำอะไรรู้เนื้อรู้ตัวนะ เนี่ยคำว่ารู้เนื้อรู้ตัวนี่สำคัญนะ ใช่ไหม ทางเมืองเหนือจังหวัดอาตมาเนี่ยเชียงรายเชียงใหม่ จะมีคำอยู่คำหนึ่งสำคัญมาก อาตมาภาพเพิ่งไปพูดที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศกับคุณหญิงจำนงศรีรัตนิน คุณเทพชัยหย่องเจอกันในงานอาตมาก็บอกคุณเทพชัยช่วยแปลคำนี้ให้หน่อยนะคุณหญิงด้วย ช่วยแปลคำว่าหูคิงก่อให้อาตมาหน่อย หูคิงก่อภาษาเชียงรายเชียงใหม่นะ หูคิงก่อก็คือรู้ตัวบ้างไหม รู้ตัวบ้างไหม ลึกนะ ลึก มันลึกจนโยมไม่รู้ว่ามันลึกยังไง ก็คือ what are you doing นั่นเอง คุณกำลังทำอะไรเนี่ยรู้ตัวไหม คุณรู้ตัวไหมกำลังด่าฉันฉอดๆนะรู้ตัวไหมถ้ามันรู้ตัวมันไม่ด่านะใช่ไหมกำลังไปเต้นแรงเต้นกาฟาดงวงฟาดงาต่อหน้าธารกำนันเนี่ยถ้ามันรู้ตัวมันไม่ทำใช่ไหม เนี่ยคนส่วนใหญ่มันไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทำยังไงเราถึงจะรู้เนื้อรู้ตัวคือมีสติอยู่ตลอดเวลา ทำยังไงก็ต้องฝึกใจให้ตื่นรู้ ดังนั้นคำทักทายของล้านนาที่บอกว่าโฮคิงก่อนะของคนโบราณเนี่ยแต่มาว่าเป็นคำที่ลึก ลึกพอๆกับที่คนภาคใต้ ร้องเพลงกล่อมเด็ก แล้วก็มีนิพพานใช่ไหมมีนิพพานอยู่ในนั้น ท่านพุทธทาสก็มาเขียนว่า มะพร้าวนาลิเกใช่ไหมต้นเดียวโนเนอยู่กลางทะเลขี้ผึ้งฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงถึงได้แต่ผู้พ้นบท เพลงกล่อมเด็กยังมีนิพพาน ในภาษาเหนือที่บอกว่าโฮคิงก่อก็มีเรื่องของการเจริญสติอยู่ในนั้นนะใช่ไหม ลึกมาก ทีนี้ทำยังไงเราจะฝึกใจให้ตื่นรู้ ก็ขอให้เราหมั่นฝึกสติฝึกเจริญสติวันนี้จะไม่พูดเรื่องนี้ยาวแต่ถ้าใครสนใจยาวก็ต้องนิมนต์อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เอาแค่แค่อุ่นเครื่องก่อน เพราะว่าเจริญสติมันก็ต้องว่ากันเป็นครึ่งวันนะ คุณโยมไปฝึกเจริญสติถ้าเราไม่เจริญสติเราจะกลายเป็นบุคคลที่น่าสังเวชมาก แต่มาเพิ่งไปบรรยายที่แห่งหนึ่งมาที่ต่างจังหวัดแล้วขึ้นเครื่องบินไป ในระหว่างที่นั่งเครื่องบินไปนะ คือคนที่เจริญสติจะรับสัมผัสที่ละเมียดได้ ลูกศิษย์อาตมาเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาวันหนึ่งนั่งดูทีวีอยู่กับแม่ ก็ได้กลิ่นอาหารโชยมาปะทะจมูก งงมากเลยไปสำรวจในตู้กับข้าวว่ามีอาหารไหมไม่มีถามแม่แม่บอกไม่ได้ทำก็เลยสังเกตสังเกตไปสังเกตมาตามไปโน่นไปเจอคนทำอาหารอยู่ที่ร้านปากซอยนะ แต่กลิ่นมาถึงบ้านเขานะห่างไปห้าร้อยเมตรนะ เขาก็งงว่าทำไมฉันถึงได้กลิ่น วันที่สองสังเกตวันที่สามสังเกต สุดท้ายไม่รู้จะแก้ไงก็โทรศัพท์มาบอกอาตมาอาตมาบอกว่าไปทำอะไรมาเขาบอกผมเพิ่งออกจากค่ายสมาธิมาครับท่าน อาตมาบอกว่าไม่แปลกนะคือประสาทสัมผัสมันละเมียดเพราะว่าจิตละเมียด เมื่อจิตละเมียดคุณโยมสามารถรับอะไรที่ละเมียดได้มาก อาตมาจะยกตัวอย่างในเรื่องของตัวเองเลยที่ห้องอาตมาเนี่ยนานมาแล้วมีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่ง ทุกวันอาตมาไม่เคยได้ยินเสียงนาฬิกาเดินนะ และมีวันหนึ่งอาตมาป่วย อาตมาป่วยแล้วก็นอนไม่หลับ ตอนนั้นยังเป็นสามเณร ทีนี้พอเรานอนไม่หลับถึงตีสามตีสี่อาตมาได้ยินเสียงนาฬิกาเดินเสียงดังมากเลยนะ อาตมาก็งงว่าเอ๊ะมันมาเดินอยู่นี่แต่เมื่อไหร่เนี่ย เดินในกระสวนสนามเลยนะ เพราะตีสามตีสี่เสียงนาฬิกาดังชัดมาก เราก็เลยออกเอาลุกขึ้นมาปลดนาฬิกาไปวางหน้าห้อง แล้วก็นอนทีนี้ด้วยความที่นอนไม่หลับมันก็ไปดังอยู่หน้าห้องนะ มันไปสวนสนามอยู่หน้าห้องนะ เราก็ลุกไปสุดท้ายก็ถอดถ่านมันออกเลยนี่ทำฆาตกรรมนาฬิกาเลย ถอดถ่านมันออก เออทีนี้ก็ไปนอนเราก็เออทำไมนาฬิกาอยู่กับเราเป็นปี ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเสียงนาฬิกาเรือนนี้เดินเสียงดัง แท้ที่จริงมันเดินเสียงดังอยู่แล้วเป็นปีนะแต่เพราะเราไม่เคยละเมียดที่จะฟังเขา ใช่ไหมไม่เคยเลย เพราะจิตเราไม่ละเมียดเราก็ไม่รู้สิ่งดีๆที่มันอยู่ใกล้ตัวนี่แหละ ถ้าเราไม่เคยฝึกสติเพื่อเรียนรู้ที่จะตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะคุณโยมจะพลาดสิ่งที่ดีงามมากมายเหลือเกิน อย่างคุณโยมกำลังทำอาหารอยู่นะอาตมาเดินเข้าไปถาม กำลังทำอะไร คุณโยมหันมาหั่นหัวแครอทอยู่ไม่เห็นได้ไง ยังแถมไม่เห็นเรื่องไงเข้ามาด้วยนะ คำว่าไม่เห็นเรื่องไงเนี่ยอารมณ์ของอะไรรู้ไหมมันกลุ่นกลุ่นแล้วนะมันกลุ่นกลุ่นแล้วนะถ้าบอกว่าไม่เห็นเนี่ยมีดมันจะตามมาเลยนะใช่ไหม จริงๆเนี่ยคนที่เขาอยู่กับปัจจุบันถ้ามีใครมาถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ อย่างดีที่สุดเขาจะหันมายิ้มนะ จะไม่ตอบ ถ้าตอบปุ๊บเรียกว่าหลุดกับปัจจุบันนะใช่ไหม ถ้าหันมาตอบปุ๊บหลุดกับปัจจุบันขนาดเลยนะ คนที่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเขาจะตอบด้วยการยิ้มเพราะอะไร คือถ้าคุณโยมกำลังหั่นหัวผักกาดอยู่หัวแครอทอยู่อาตมาเดินเข้าไปถามแสดงว่าอาตมารู้แล้วใช่ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรแต่ทำไมต้องถาม ถามเพื่อจะฝึกสติว่าคุณอยู่กับปัจจุบันไหม ไม่ใช่ถามเพราะไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรเพราะฉันเห็นอยู่แล้ว อันนี้เป็นแบบฝึกหัดอย่างหนึ่งในการฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน ดังนั้นคนที่รู้ตัวอยู่แล้วจะไม่หันมาตอบนะจะไม่ทำตาเขียวตาขุ่นด้วย จะหันมายิ้มเพราะอะไรเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันกำลังทำอะไร แต่คนส่วนใหญ่นะกำลังทำอะไรอยู่กำลังชงชาอยู่เนี่ย มีคนมาถามทำอะไรไม่เห็นเรื่องไง พอไม่เห็นเรื่องไงนี่คุณจะรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นในใจของโยม กระสุนนะกระสุนฝังใน นั่นคือโทสะมันเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมในชีวิตจริงๆเนี่ย วันหนึ่งหนึ่งเนี่ยกิเลสเกิดกี่ครั้งคุณโยมรู้ไหม ไม่รู้ บางคนบอกโอ้ยทุกวันนี้โยมสบายไม่เป็นอะไร มันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยใช่ไหมจริงๆกิเลสละเมียดมันเกิดอยู่ตลอดเวลามันเกิดอยู่ข้างในเนี่ยกิเลสเล็กๆเหล่านี้เราเราเรามองไม่เห็นเราจะไปเห็นกิเลสใหญ่ๆเช่นเพื่อนยืมเงินสิบล้านแล้วไม่ให้ได้เห็น ใช่ไหมแต่กิเลสทุกวันทุกวันที่มันโขกสับเราอยู่เนี่ยเราไม่เห็นนะใช่ไหมบางทีกดส่งไปกิ๊กหนึ่งไม่กิ๊กกลับมาสักที มันยังไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยร้อนขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้สักสองสามวันนะ ความโกรธมันจะฟักตัวฟักตัวสุดท้ายมันจะแสดงออกมันจะแสดงออกทางสีหน้าท่าทางแล้วกลายเป็นบุคลิก ถ้าคุณโยมไม่รู้เท่าทันกิเลสอย่างอ่อนในใจของเรานะโลภโกรธหลงซึ่งมันพลุ่งพล่านขึ้นมาในใจ วันหนึ่งมันกลายเป็นบุคลิกนะ กวีฝรั่งเขาจะบอกว่าจงระวังความคิดเพราะว่าความคิดจะกลายเป็นการกระทำจงระวังการกระทำเพราะว่าการทำบ่อยๆเดี๋ยวเป็นนิสัย จงระวังนิสัยเพราะว่านิสัยจะกลายเป็นอุปนิสัย จงระวังอุปนิสัยเพราะท้ายที่สุดมันจะเป็นบุคลิก จงระวังบุคลิกเพราะว่าต่อไปมันจะกำหนดชะตากรรมของเธอ ถ้าบุคลิก ความคิดนะกลายเป็นการกระทำเป็นนิสัยอุปนิสัยกลายเป็นบุคลิกมันกำหนดชะตากรรมยังไงเคยมีนักศึกษาธรรมศาสตร์มาเถียงอาตมา มันจะกำหนดชะตากรรมยังไงบุคลิกเนี่ย อาตมาก็บอกว่า ถ้าในบริษัทของเธอมีเจ้านายที่คอร์รัปชันเป็นประจำคอร์รัปชันคือบุคลิกของเจ้านาย ลูกน้องที่อยู่ใกล้จะเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์หรือ คอร์รัปชัน ใช่ไหม ถ้าเจ้านายโกงเป็นนิสัยเนี่ยคนซื่อสัตย์อยู่ใกล้ไม่ได้นะใช่ไหมถ้าเจ้านายโทสะตลอดเนี่ยคนตรงกันข้ามจะอยู่ไม่ได้เพราะมันมันมันต่างขั้วกัน เดี๋ยวมันทะเลาะกัน ดังนั้นบุคลิกของเรามันกำหนดคนที่เข้าหาเอาง่ายๆอย่างอาตมาเนี่ยอาตมาเป็นคนที่ เอาง่ายว่าเป็นพระที่ไม่สนใจในเรื่องเครื่องรางของขลังเลย สนใจแต่ธรรมะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นพระเครื่องไม่มาหาอาตมาเลยนะ ไม่มาเลย เรื่อง สุราเนี่ยอาตมาแอนตี้มากอาตมาไปที่บ้าน ตอนเป็นเณรน้อยนี่อาตมาเป็นคนที่เทศแรงมากขนาดพี่สาวไม่กล้าไปวัดนะเพราะอะไรเพราะพระน้องเราโหปากหนักมากเลย คือเวลาเราเทศเราบอกว่าสุราเนี่ยสุนัขมันยังไม่กินเลยนะ แล้วคนที่เขาชอบเนี่ย เขาฟังอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ย เขาฟังไม่ได้ แต่เขาไม่ว่าอาตมานะ พอกลับออกจากวัดเขาไปเล่นงานพี่สาวอาตมา ทำไมหลวงน้องเธอเนี่ยปากหนักเหลือเกินนี่ฉันไม่ตักบาตรแล้วนะ นี่เขาไปเล่นงานญาติอาตมา โอ้โหตายแล้ว บุคลิกของอาตมาคือเป็นคนตรงใช่ไหมดังนั้นเวลามีงานแล้วอาตมากลับบ้านมีงานแต่งงานเนี่ยถ้าอาตมาไปในงานนั้นนะพวกขี้เหล้าเนี่ยมันแตกเป็นทางเลยนะ เห็นไหมมันแตกเป็นทางเลยมันหนีเลยนะ หนีเลยคนไหนที่มันไม่หนีมันก็อ๋ออีมาหาอาตมาแล้วบอกวันนี้ขอวันหนึ่งนะครับ คือต้องมาเจรจากันก่อน ไม่งั้นไม่ได้อันนี้คือบุคลิกของเรากำหนดคนที่เข้ามาหาเราใช่ไหม บุคลิกจะกำหนดชะตากรรมของเราก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีบุคลิกที่ดีงามคนที่แวดล้อมของเราแวดล้อมเราก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีงาม บุคลิกของเราเป็นปัญญาชนคนที่คบหาเราก็เป็นปัญญาชน บุคลิกของเราเป็นคนใจบุญคนที่อยู่ใกล้เราก็เป็นคนใจบุญ บุคลิกของเราเป็นนักธุรกิจพันล้าน คนที่ขายของเบเกอรินก็ไม่กล้ามาคบนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นบุคลิกของเรามันกำหนดชีวิตของเรากำหนดคนที่เข้าหาเรา แต่บุคลิกเริ่มมาจากไหนความคิด ทีนี้ถ้าเราไม่ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ วันวันหนึ่งอาตมาถามว่าคุณโยมสั่งสมความคิดแบบไหน เคยสังเกตไหม เอ๊ะวันนี้เราคิดอะไรไปบ้าง ก่อนนอนเคยถามตัวเองไหม อันนี้แหละให้ฝึกตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันให้เป็น คนที่จะตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันให้เป็นเนี่ย ก็มีสองอย่างหนึ่งฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่ สอง ก็ในการทำงานทุกชนิดให้เอาสติเติมลงไป ก็ฝึกบ่อยๆการการฝึกสติเนี่ยก็เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ คุณโยมไม่ต้องรดมากนะ แต่ว่ารดทีละน้อยรดทีละน้อยน้ำหยดนะจะหยดมากหยดน้อยหยดบ่อยๆมันก็หมด คือให้ฝึกสติเหมือนเหมือนน้ำที่มันกำลังหยดน้ำหยดลงหิน น้ำหยดทีละน้อยน้ำย้อยทีละหยดจะหยดมากหยดน้อยหยดบ่อยๆมันก็หมดใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราฝึกสติฝึกไปฝึกไปเนี่ย วันหนึ่งสติมันจะเต็มเราจะกลายเป็นบุคคลตื่นรู้ ถึงขั้นเวลาความคิดกิเลสมันเกิดเราจะเห็นกิเลสก่อนอาตมาใช้ศาสตร์เทคนิคว่าเห็นมันก่อน เห็นมันก่อน เปรียบเหมือนแมงมุมนะฮะแมงมุมเนี่ย ถ้าเรามีสติอยู่แล้วก็เหมือนแมงมุมที่มันชักใยเวลามีอะไรมาติดที่ตาข่าย แมงมุมจะเห็นก่อนแล้ววิ่งไปจับมากิน ถ้าเราฝึกสติจนสามารถตื่นรู้เหมือนแมงมุมได้อะไรเกิดขึ้นในใจปั๊บคุณโยมเห็นก่อนแล้วคุณโยมไม่ทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่เวลาอะไรมันเกิดขึ้นที่ใจปุ๊บเราไปรวมเป็นสิ่งนั้นเลยความโกรธเกิดขึ้นเราหลอมตัวเองเป็นความโกรธเป็นพวกเดียวกัน กลายเป็นบุคคลแห่งความโกรธเป็นบุคคลแห่งความเกลียดก็ไม่มีความสุข อันนี้ก็เป็นสมการแห่งความสุขประการที่ห้าและประการสุดท้ายใช่ไหมประการที่หกอยู่อย่างไม่ประมาท อยู่อย่างไม่ประมาทก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยการเข้าใจสัจธรรมของชีวิตที่เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาแปลใหม่ว่าไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ คุณโยมใช้ชีวิตอยู่ในโลกจำคำสามคำนี้ไว้ ทุกคนจะได้ใช้คำทั้งสามนี้ไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ ไม่เที่ยงก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ ลมหายใจเนี่ยถ้ามันเข้าแล้วมันไม่ออกเราก็ตายนะ ออกแล้วไม่เข้าเราก็ตายเพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนแปลง ลมหายใจของเรายังเปลี่ยนแปลงเซลล์ต่างๆในในร่างกายเปลี่ยนแปลงทุกเจ็ดปีเซลล์ต่างๆตายหมดนะเราจะเป็นคนใหม่ภายในเจ็ดปีทั้งหมดเลยแต่เราไม่รู้ เราไม่รู้เพราะมันเปลี่ยนแปลงอย่างละเมียด สองไม่ทนก็คือทุกข์ คนทุกคนเกิดมาเนี่ยมีความทุกข์ถ้าไม่อยากมีทุกข์ก็อย่าเกิด คุณโยมก็จะบอกทำไงได้ล่ะนี่เกิดมาตั้งห้าสิบปีแล้วมันไม่ทันแล้วท่าน เพราะฉะนั้นก็ยอมรับความทุกข์เสียดีๆใช่ไหมชีวิตมันจะทุกข์นะแต่ ทุกข์สำหรับเห็นสุขสำหรับเป็นใช่ไหม คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทุกข์เนี่ยทุกข์เต็มเป่า พระบอกให้ทำใจให้เป็นสุขหนูทำไม่เป็น เห็นไหมเพราะฉะนั้นในชีวิตมันจะมีความทุกข์ดังนั้นถ้าคุณโยมมีทุกข์ขอให้รู้ไว้ว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิตแต่ว่าทุกข์มีก็เพื่อให้เราแก้ ทุกปัญหามีเฉลยให้จำคำนี้ไว้และไม่แท้ก็หมายความว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งสมบูรณ์ อย่าไปหาความสมบูรณ์จากคนทั้งโลกคุณจะทุกข์ อย่างเรามีสามีเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดเลย เราก็ไม่ไปชอบในมุมนี้ของเขามุมดีๆก็มีให้มองไม่มองนะไปอยากให้เขาอยากให้เขาพูดมากเหมือนเรา ใช่ไหม จริงๆคนแต่ละคนมันมีข้อดีเยอะแยะนะให้คุณโยมเลือกมองนะใช่ไหมเลือกมองโลกในแง่ดีอย่าไปมัวหาความสมบูรณ์จากคนทั้งโลกคุณโยมจะไม่พบ ดังนั้นให้จำคำสามคำว่าไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้อันนี้ถ้าคุณโยมเข้าใจคำสามคำนี้เรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเป็นเรื่องปิดท้าย ก็คือในใน พงศาวดารจีนมีเรื่องเรื่องหนึ่งของชายหนุ่มคนหนึ่งเขามีม้าพันธุ์ดีอยู่ตัวหนึ่ง รักมาก วันหนึ่งม้าเขาหาย ร้องห่มร้องไห้ไปหาเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ก็ ใจเย็นๆลูกมันไม่แน่ มันไม่แน่มีความหมายเท่ากับมันไม่เที่ยงใจเย็นๆลูกมันไม่แน่หลานก็ร้องห่มร้องไห้มาก ต่อมาม้ากลับมาพร้อมกับม้าพันธุ์ดีตัวเมียหลานดีใจมากบอกโอ้ยปู่ม้ามาแล้วม้าตัวเมียมาเลยเราได้แม่พันธุ์ปู่บอกใจเย็นๆลูกมันไม่แน่ หลานก็ชักงงว่ามันอะไร ต่อมาแกดีใจก็วิ่งขี่ม้าหกไปเหาะมาขึ้นเหนือลงใต้โอ้ยด้วยความดีใจว่ามีม้าทั้งสองตัว อยู่มาวันหนึ่งตกจากหลังม้าขาหักเลยนะ ลากขาไปหาคุณปู่เลยปู่ ผมไม่อยู่แล้วขอตายเพราะว่าขาหัก อยู่ไปก็ไม่มีความหมายใครมันจะมอง ร้องห่มร้องไห้สามวันสามคืนปู่ลูบหลังหลานสุดที่รักลูกใจเย็นนะมันไม่แน่ หลานก็มองด้วยความไม่เข้าใจชีวิต อืมอยู่ต่อมา จักรพรรดิจินซีสั่งให้ทหารไปเกณฑ์ทหารทั่วประเทศไปทำศึกกับรัฐต่างๆพอทหารมาถึงบ้านคุณปู่ หลานคุณปู่อยู่ไหนเขามีชื่อต้องไปเกณฑ์ทหารนะ ปู่ก็บอกว่ามาดูเองก็แล้วกัน ทหารก็เข้ามาดูปรากฏว่าเห็นหลานคุณปู่ขาหัก ขาหักอย่างนี้เป็นทหารได้ยังไงเขาก็ขีดชื่อออก เธอไม่ต้องไปเป็นทหารนะอยู่บ้านกับปู่ไปหลานดีใจตาลีตาเหลือกลุกไปหาคุณปู่นะไปหาคุณปู่นะปู่ผมไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารโอ้โชคดีเหลือเกินปู่ตบหลังพวกใจเย็นๆลูกมันไม่แน่ เห็นไหมอันนี้ คำว่าไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้เนี่ยแต่มาสรุปเหลือคำเดียวคือไม่แน่ คุณโยมจำคำนี้ไว้ในชีวิต คนที่เคยขึ้นสูงขอให้รู้ว่ามันไม่แน่นะสักวันมันจะต่ำนะ วันไหนก็ตามที่คุณต่ำขอให้บอกตัวเองนะมันไม่แน่ต่ำตรงข้ามกับสูงใช่ไหมมันจะสูงก็ได้ ขึ้นสูงลงต่ำแล้วต่ำแล้วสูง มันจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาดังนั้นให้เราจำไว้ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่หรือไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดก็คือสมการแห่งความสุข ก็ขอนำมาฝากเราท่านทั้งหลายในค่ำคืนวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย รวมกันเป็นกัลยาณมิตรมีน้ำใสใจจริง นิมนต์พระมาแสดงธรรม บัดนี้อาตมาภาพก็ได้แสดงธรรมจบลงไปแล้ว ขอคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้มาทำในค่ำคืนนี้มารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ ขอให้อยู่มีชัยไปมีโชคคิดทำสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ